สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวถุงน่องนะคะ รุ่น Pretty นะคะ เบอร์หนึ่งที่มนใส่อยู่นะคะ อยากจะมารีวิวให้เห็นนะคะ กันจะจะแล้วก็อันนี้ซูมมาใกล้มากๆเลย คืออยากให้เห็นจริงๆเดี๋ยวมนขยับให้ดูอีกนิดนึงนะ โอเคนะคะ เนื้อถุงน่องของเรานะคะ รุ่นนี้เป็นแบบบางนะคะ เป็นแบบบางเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้ความบางเบานะคะ บางแบบเนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดึงให้ดู อ่ะ เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆอีก บางแบบนี้นะคะ นี่ ระดับประมาณนี้เลยนะคะ เราจะให้ความเนียนแล้วก็การปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ปกปิดถึงขั้นว่ารอยแผลเป็นที่เกิดจากอุบัติเหตุต่างๆ หรือรอยแผลเป็นที่เกิดจากน้ำร้อนลวกนะคะ รอยแผลเป็นจากอีสุกอีใส หรือว่ารอยแผลเป็นผ่าตัดใหญ่ๆ แผลคีรอยด์อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นแผลเป็นชนิดใหญ่ๆประเภทนั้น ไม่เหมาะนะคะกับรุ่น Pretty เพราะว่ารุ่น Pretty เนี่ยเขาบางเบานะคะ ระดับการปกปิดนะคะ เอช ดี นะคะ ระดับความเนียนเหมือนประมาณทาครีม บี บี หรือทา ซี ซี ครีมแบบเคลือบผิวนะคะ ให้เสมือน ให้เสมือนผิวเนี่ยไม่ได้โล้นหรือว่าไม่ได้เปลือยจนเกินไปนะคะ ก็ยังปกป้องผิวได้จากรังสี ยู วี นะคะ ปกป้องผิวได้จากแสงแดดนะคะ แล้วก็ช่วยให้เรียวขาของเราเนี่ยกระชับแล้วก็สวยขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาต้นขาเบียดกันนะคะ อยากต้นขาย้วยผิวเป็นคลื่น จริงๆตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ดีซะทีเดียวเหมือนรุ่นพรีเมียมนะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้ความกระชับแบบแน่นสุดๆนะคะ ความกระชับแบบเฟิร์มสุดๆ มนแนะนำให้ไปใช้รุ่นพรีเมียม แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นนะคะ รอยแผลเป็นจุดด่างดำ หรือว่าใครที่ต้องใช้สำหรับทำการแสดงนะคะ ถุงน่องที่ต้องใช้สำหรับทำการแสดงโดยเฉพาะเลยเนี่ย มนแนะนำเลยเป็นรุ่นพรีเมียม พรีเมียมเนี่ยคู่ละห้าร้อยบาท แต่โคตรเจ๋งเลยนะคะ เจ๋งมากๆ มนบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะ มันเป็น มันเป็นพรีเมียมที่สมพรีเมียมสมคำล่ำลือนะคะ อันนั้นก็จะออกแนวแบบปกปิดแบบว่าดีงามมากๆ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบบางเบานะคะ เป็นรุ่นแบบบางเบาออกงานเบาๆ สวยๆนะคะ ใส่เสริมสร้างบุคลิกภาพนะคะ ใส่เดิน ใส่ไปทานข้าวไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มนว่ารุ่นนี้จริงๆรุ่นนี้สวยนะ ก็คือดูดีเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่ออกมาแล้วมนว่ามันดูสวย ความรู้สึกมนแล้วก็คนรอบข้างเพื่อนๆ หรือใครหลายๆคนที่ลูกค้าประจำที่ใช้เนี่ยก็ชื่นชอบเพราะว่าความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ใส่ออกมาแล้วเนียน